ที่นี่อเมริกาค่ะ มีอะไรแปลกๆหลายอย่าง เมื่อวานนี้คุณแม่ไปช้อปปิ้งซื้อผลไม้กับน้องเรมอนที่ห้างที่เท็กซัสนะคะ ที่ชื่อว่า เอช อี บี ห้างนี้คุณแม่จะชอบไปซื้อผลไม้ เพราะว่ามีความสดแล้วก็มีผลไม้แปลกๆ รอบนี้แปลกโดยไม่รู้ตัวยี่ห้อก็ทิ้งไปแล้วนะคะ ถุงคุณแม่ทิ้งไปแล้วนะคะ เอามาล้างเสร็จแล้วก็ลองมาแกะชิมดูว่าหวานไหม ที่ไหนได้ ดูสิคะ เป็นส้มสีม่วง เพิ่งเคยเจอนะคะ สีเหลืองสีชมพูเคยเจอมาแล้ว สีม่วงเพิ่งเคยเจอ รสชาติก็เหมือนกับส้มแต่มีกลิ่นช้ำๆน้อยนึง เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกับส้มอีก อีกลูกหนึ่งนะคะ เป็นสายน้ำผึ้งที่ซื้อมาพร้อมกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นธรรมชาติปกติเราก็จะกินแบบนี้กันนะคะ ก็จะเป็นส้มสีส้มแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะหอมหน่อยนะคะ ก็คล้ายสายน้ำผึ้งเมืองไทยนะคะ ดูความแตกต่างค่ะ สีม่วงกับสีส้ม แปลกดีนะคะ ถ้าใครไป เอช อี บี แล้วก็ลองซื้อมาทานดูค่ะ